สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นป หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ
อะไรอะไร
อุ้ยหน้าเก้าสิบแปดได้ไงอ่ะโทษทีค่ะนักเรียน
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
อะไร
sorry ค่ะ sorry เออ เราซื้อบอกหน้าผิดไปแล้ว
หน้าที่มีลูกชายอยู่ข้างหน้าสุด
นั่นเลยนักเรียนบอกว่าทำแล้วทำแล้วใช่ไหมอ่า เราซื้อขออภัยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งสองสี่นะคะ อ่า โทษทีค่ะ
ทำไปแล้ว
อ่า โอเคค่ะ
ทำแล้ว
ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ หน้า อ่า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เราทำหรือยังคะ กิจกรรมข้างล่างทำหรือยังคะ
ทำแล้ว
ยังเหรอคะ ยังมีใครไม่ทำอีก
อะไรกิจกรรมอะไร อะไร
อ่า ทำแล้วใช่ไหมคะ
ทำแล้ว
เพราะว่าเราซื้อสั่งไปแล้ว อ่า วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ อ่ะ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ค่ะ ไม่ใช่หน้ายี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
มัน
อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ อ่า นะคะ นักเรียนวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ อ่า นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าเสียงก็คืออะไรคะนักเรียนรู้ไหมเสียงคืออะไร
เสียงก็คือเสียงต่างๆเสียงสิ่งต่างๆ
อ่า ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคน อ่า เสียงที่เกิดจากคนก็คือเราเปล่งเสียงออกมาจาก อ่า ลำคอแล้วก็ทำให้ปากของเราสามารถพูดได้ แล้วก็ทำให้เกิด
สร้างเสียง
เสียงใช่ไหมคะ อ่า ทำให้เกิดเสียง เสียงก็คือเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่สามารถรับรู้ได้โดยการฟังผ่านทาง อ่า ฟังผ่านทางหู
เล่นเล่นมาแล้วถูกไหม
เสียงเกิดจากสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆที่ทำให้เกิดเสียงได้ เช่นเสียงกระดิ่ง อ่า เกิดจากกระดิ่งสั่นสะเทือน เสียงกลอง อ่า เกิดจากผิวหน้าของกลองสั่นสะเทือนเป็นต้นนะคะ กิจกรรมข้างล่าง อ่า นักเรียนดูกิจกรรมข้างล่าง
อะไร ข้างในนี้
อ่า ใครทำแล้วยกมือค่ะ ใครทำแล้วยกมื
ทำแล้
อ อ่าทำแล้วใช่ไหมคะอ่าทำแล้วทำแล้วอ่ากิจกรรมก็คือให้นักเรียนขีดถูกในวงกลมของภาพที่นักเรียนคิดว่ามีเสียงเกิดขึ้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพที่หนึ่งเป็นรูปภาพรถไฟนักเรียนคิดว่ามีเสียงไหมคะ
มี
อ่ามีเสียงนักเรียนก็ขีดถูกลงในช่องกลมๆเลยค่ะขีดถูก
เสียง
ขีดถูกแล้วใช่ไหมคะ
ตู้
อ่าขีดถูกแล้วขีดถูกแล้วอะไรที่มีเสียงให้นักเรียนขีดถูก
เอาให้ถูกแล้ว
อ่า
ถูกทุกอย่าง ไม่ได้สี่ห้าหกเป็นผู้ชายไม่ใช่ สี่ห้าหกสี่ห้าหกอะไรอะไรผู้ชายไม่ นี่สี่ห้าหกนี่สี่ห้าหก
อ่านักเรียนขีดถูกอยู่ไหนเอ่ยขีดถูก
อันนี้ตุ๊กตา ฉันมีเอเออยู่สามตัวฉันมีชุดเอเออยู่สามตัวมีแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้สอง
ขีดถูกลงในช่องกลมๆนะคะลงในช่องกลมๆ
กลมกลม
อ่าเสร็จแล้วอันไหนที่มีเสียงเราก็ขีดถูก
เออที่ไม่มีเสียง เร็ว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 ตุ๊กตา
อ่าเสียงรถไฟเสียงรถไฟ มีเสียงยังไงคะ
ปอน
อ่าปูนปูนใช่ไหมคะอ่าโอเคถูกต้อง
น้องหมี
ต่อไป
ผู้หญิงคนนี้
อ่าต่อไปรูปที่สองมีเด็กผู้หญิงแล้วก็กำลังกอดตุ๊กตาแบบนี้มีเสียงไหมคะ
ไม่
อ่าไม่มีเสียงใช่ไหมคะไม่มีเสียงเราก็ไม่ต้องขีดถูกต่อไป รูปที่สาม รูปที่สามเป็นรูปอะไรคะ อ่ารถยนต์บนท้องถนนใช่ไหมคะอ่ามีเสียงไหมคะ มีเสียงไหมคะ มีอ่ารถเสียงรถยนต์เป็นยังไงคะ ออกเสียงยังไงคะ อ่านึกว่าแบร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 อ่ารถเสียแล้วแบบนั้นใช่ไหมคะอ่า
อันนั้นอันนั้นมอเตอร์ไซค์
อ่าโอเคต่อไป อ่าให้นักเรียนขีดถูกด้วยนะคะในข้อที่สาม อ่าข้อที่สามต่อไป ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เป็นรูปแก้วน้ำแล้วก็มันมีน้ำอยู่แล้วอ่ามัน
น้ำแข็ง
อ่ามีน้ำแข็งข้อที่สี่มีเสียงไหมคะ
มี
ไม่มีนะคะ เพราะว่ามันอยู่เฉยๆของมันแบบนั้นน่ะอ่านอกจากอ่าไม่มีนะคะ ต่อไป ต่อไปรูปที่ห้าเป็นรูปอะไรคะ
ตีกอ
อ่า
ง
ตีอะไรคะ
กอง
อ่า ตี
กอ
ตีกลอง
ง
อ่า ตีกลอง อ่า ตีกลอง มีเสียงเป็นยังไงคะ
อ่ะไป
อ่า เสียงเป็นยังไงคะ
ตุ้ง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 
อ่า มีเสียงนะคะ เราก็ขีดถูกในช่องที่
ห้า
อ่า ในช่องที่ห้า ในช่องที่ห้า ในข้อที่ห้าใช่ไหมคะ เราก็ขีด ต่อไปรูปที่หกเป็นรูปอะไรคะ
กระเป๋าที่สอง
เป็นอะไรคะ
กระเป๋าที่สอง ห้าหมดเต็งอ่ะ
อ่า บางคนบอกว่าเป็นพลาสเตอร์ บางคนบอกว่าเป็นกล่องดินสอ
กล่องที่สอ
อ่า บางคนบอกว่าเป็นกระเป๋า
ง
อ่า แล้วแต่นะคะ อ่า รูปนี้มีเสียงไหมคะ
ไม่มี
อ่า ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงใช่ไหมคะ โอเค ไม่มีเสียง ต่อไป ข้อที่เจ็ด คุณครูกำลังสอน อ่า กำลังสอนอยู่ แสดงว่ามีเสียงไหมคะ
มี
อ่า มีเสียงก็เหมือนที่เราคือกำลังสอนนักเรียนอยู่ในตอนนี้ อ่า นักเรียนก็
พี่พี่
ขีดถูกลงในช่องข้อที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรูปที่แปดเป็นรูปอะไรคะ
สิบเอ็ดดอก
อ่า เป็นรูปดอกไม้ ดอกไม้มีเสียงไหมคะ
วิ
อ่า ไม่มี ดอกไม้มีแต่กลิ่นใช่ไหมคะ อ่า โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเป็นรูปอะไรคะ อ่า ฟ้าผ่าใช่ไหมคะ ฟ้าผ่ามีเสียงไหมคะ อ่า มีเสียง อ่า ขีดถูกเลยค่ะ
เราจะอยู่
อ่า แสดงว่าจำนวนข้อที่เราขีดถูก อ่า กากะนั่งตรงนี้เลยค่ะ นั่งตรงที่ว่างๆได้เลย อ่า ตรงที่เราต้องขีดก็มีอยู่ข้อหนึ่ง
อยากลงฝั่งนี้
ข้อสาม ข้อห้า
ห้าหก
ข้อเจ็ด แล้วก็ข้อเก้าใช่ไหมคะ อ่า
ก็เปล่า
ถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราดูหน้าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าเสียงนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่สามารถทำให้เกิดเสียงได้เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดของเสียงอ่าซึ่งเสียงจะเคลื่อนที่และแพร่กระจายออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปได้ทุกทิศทาง
หน้าหนึ่งร้อยหน้าหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเรามาดูในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อเลยค่ะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหก
ที่มีวอว่ะ มีวอแหวนอันนี้ยากสุด
หนึ่งหนึ่งหกเอ้ยโทษทีหนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
อ่าหนึ่งสองหก
อันนี้เดี๋ยวว่าต้องสองหนึ่งสองหก
อ่าเดี๋ยวเราจะลองให้นักเรียนปฏิบัติ
เดี๋ยวเอา
ลองนักเรียนทำนะคะ
อ้าวไม่
ลองนักเรียนทำ โดยการสังเกตอ่า โดยการสังเกตนะคะโดยการสังเกต อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะ อ่า
ยังมันนี่แหละใช่ยังอยู่นู่นเมื่อกี้
แล้วเราจะมาดูกันว่ามันสั่นสะเทือนหรือไม่สั่นสะเทือนนะคะพร้อมหรือยังคะนักเรียน
เออไม่ไม่ลาก่อนแล้ว
อ่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำอ่าแบบบันทึกผลโดยการสังเกตการเกิดเสียงของวัตถุข้อที่หนึ่งในช่องตารางสี่เหลี่ยมเหลี่ยมข้างบนมีอยู่สองข้อเห็นไหมคะนักเรียน อ่าเห็นนะคะถ้าใครดูไม่ชัดนักเรียนลองดูในหน้าจอของนักเรียนเหมือนกันไหมกับในหนังสือของนักเรียนมีอยู่สองข้อ อ่าเหมือนกันนะคะโอเคพร้อมแล้วข้อที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวอ่านตามเหล่าซือใช้มือ
ใช้มือ
แตะลำคอด้านหน้า
แต่ลำคอด้านหน้า
อ่าลองนักเรียนใช้มือ
ใช้มือ
ใช้มือ ใช้มือแตะลำคอด้านหน้า อ่าใช้มือของนักเรียนแตะลำคอด้านหน้าอ๋อนักเรียนไม่เห็นรูปเหล่าไม่เห็นเหล่าซืออีกใช่ไหมคะวันนี้
ไม่เห็นหนังสืออีกแล้ว
ไม่เห็นเหล่าซืออีกแล้วเหรอคะวันนี้ อ๋อ
กบเหลา
เออไม่เห็นตั้งนานเลยคิดถึงแล้วเมื่อวานก็ไม่เห็นเลยรอบนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ๋ออ๋อไม่เห็นเหมือนกัน
ฉันจะได้ใช้ไหม